ชลรัศมีกับ VIP
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการชลรัศมีกับวีไอพี นะคะทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ 9:25 น.ทางททบ 5 แห่งนี้ละค่ะแล้ววันนี้นะคะแขกรับเชิญ VIP ของเราเป็นผู้หญิงที่สวยรวยเก่งแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านที่อยู่ด้านหลังทิพย์นี้ด้วยล่ะค่ะแค่ความเป็นทายาทตระกูลล่ำซำก็ทำให้เธอเป็นที่สนใจมากอยู่แล้วนะคะบวกกับความสวยแล้วก็ความเก่งทำให้ใครหลายๆคนอยากจะรู้จักกับตัวตนของเธอมากขึ้นจะเป็นใครนั้นช่วงหน้ากลับมาติดตามชมค่ะ แต่จะว่าไปแล้วนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเพราะว่าคุณพ่อคุณโพธิพงษ์ล่ำซำก็ช่วยงานพรรคประชาธิปัตย์อยู่แล้วด้วย วันนี้คุณแป้งมองยังไงคะเวลาที่หลายคนจะบอกว่าคุณแป้งมีต้นทุนความเป็นตระกูลล่ำซำมองว่าเป็นต้นทุนที่ทำให้สามารถที่จะทำอะไรหลายๆอย่างได้ด้วยหรือเปล่าคะ
ชลรัศมีกับวีไอพี
บสก.บริหารจัดการสินทรัพย์ด้อยคุณภาพ หรือ NPL และ NPA ที่มีประสิทธิภาพสูง บสก.องค์กรถาวรที่เพียบพร้อมด้วยคุณธรรมและจริยธรรม
ยิ้มมือพอสร้างรอยยิ้มให้คนไทยได้ยิ้มแม้จะอยู่ที่ไหน รักใจของพ่อด้วยรักคอยแบ่งปันความรักให้กับทุกหัวใจ วันคืนที่พ้นมา ยาวนานสักเท่าไร พวกเรายังยิ้มได้เพราะพ่อ จึงอยากขอตามรอยเท้าพ่อต่อไป ตามความรักตามคำสอนที่พ่อให้ จะคอยทำสิ่งที่ดีแม้จะมีใครเห็นไหม เพื่อตอบแทนทุกรอยยิ้มและความสุขความรัก ที่พ่อให้ไว้
รอยยิ้มของคนไทยคือรอยยิ้มของพ่อ
ด้วยหัวใจ
ปลดทุกล็อกด้วย Master Key เพียงดอกเดียว อีกหนึ่งนวัตกรรมที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นจาก Cyber Lock ล็อกคุณภาพที่ได้รับความไว้วางใจจากแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ดังทั่วประเทศ Cyber Lock ผู้เชี่ยวชาญด้านการล็อก
รถนักเรียนแบบไหนที่ผู้ปกครองต้องการ
รถต้องมีสภาพที่ปลอดภัยค่ะ
คนขับรถต้องใส่ใจวินัยการขับขี่ มีมารยาทและเคารพกฎจราจรอย่างเคร่งครัดค่ะ
มีระบบการบริหารจัดการที่ได้มาตรฐานครับ
กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกคาดหวังให้รถโรงเรียนทุกคันปลอดภัยได้มาตรฐานเป็นที่ต้องการของผู้ปกครองจึงจัดโครงการประกวดการบริหารจัดการรถรับส่งนักเรียนดีเด่นระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาในกรุงเทพมหานครโดยต้องชี้ให้เห็นถึงการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพครอบคลุมทั้งด้านรถรับส่งพนักงานรับส่งผู้ดูแลนักเรียนประจำรถระบบบริหารจัดการรถรับส่ง
รถโรงเรียนที่มีมาตรฐานปลอดภัยใส่ใจบริการส่งผลงานเข้าประกวดได้ที่ส่วนสวัสดิภาพการขนส่งกรมการขนส่งทางบกถึง 31 กรกฎาคมนี้สอบถาม 1584 นะครับ
ด้วยความห่วงใยจากกปท.กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกค่ะ
เราเป็นมหาวิทยาลัยตลาดวิชา เปิดโอกาสทางการศึกษาแก่คนไทยทั่วโลกอย่างเท่าเทียมกัน ด้วยเทคโนโลยีสื่อสารทันสมัยทุกรูปแบบ 37 ปีรามคำแหง ความสำเร็จที่สัมผัสได้
ชลรัศมีกับ VIP
ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดยบสก.องค์กรไทยเพื่อสังคมไทย ล็อกคุณภาพต้องไซเบอร์ล็อกผู้เชี่ยวชาญด้านการล็อก คุณผู้ชมคะแขกรับเชิญ VIP ที่วันนี้ทิพย์จะมาพูดคุยด้วยนะคะเป็นสาวสวยมากๆนั่งอยู่ข้างๆทิพย์แล้วนะคะแนะนำกับคุณผู้ชมเลยนะคะคุณนวลพรรณ ล่ำซำหรือว่าคุณแป้งค่ะสวัสดีค่ะคุณแป้งค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณคุณแป้งมากๆเลยนะคะวันนี้เป็นครั้งแรกที่คุณแป้งเปิดบ้านให้กับรายการชลรัศมีกับ VIP มาเยี่ยมชมด้วยนะคะ
ค่ะยินดี
ค่ะ
ค่ะ
หลายๆคนนะคะอาจจะคุ้นเคยกับภาพของคุณแป้งในภาพของนักธุรกิจสาวคนเก่งแต่ว่าวันนี้คุณแป้งเข้ามาทำงานด้านการเมืองด้วยมาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะต้องถามว่าไปไปมามาข้องเกี่ยวกับการเมืองได้ยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ดิฉันก็ได้รับเกียรตินะคะจากรัฐบาลให้มาดำรงตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีนะคะประจำกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ
แต่จะว่าไปแล้วนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเพราะว่าคุณพ่อคุณโพธิพงษ์ล่ำซำก็ช่วยงานพรรคประชาธิปัตย์อยู่แล้วด้วย
ค่ะ คุณพ่อเคยได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการพาณิชย์นะคะ ก็จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าคุณพ่อเองก็เป็นหนึ่งที่ว่าเป็นหนึ่งในแรงผลักดันที่ให้ดิฉันเข้ามารับตำแหน่งงานทางการเมืองด้วยนะคะ
คุณแป้งต้องเข้าไปดูแลหรือว่ารับผิดชอบหน่วยงานอะไรบ้างคะ
ค่ะ จริงๆแล้วต้องเรียนว่ากระทรวงนี้นะคะเป็นกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของมนุษย์ทั่วไปเลยนะคะเป็นกระทรวงที่อาจจะมองว่าเป็นกระทรวงที่ไม่ได้ใหญ่นักแต่มีความสำคัญมากนะคะคือเราดูแลเริ่มตั้งแต่เกิดมาเป็นเด็กอ่อนนะคะดูแลเด็กนะคะเติบโตขึ้นมาเป็นหนุ่มสาววัยรุ่นนะคะ เป็นสถาบันครอบครัวนะคะจนกระทั่งเข้าสู่วัยชรานะคะนอกจากนั้นก็ยังครอบคลุมไปถึงคนพิการด้วยนะคะถึงบอกว่าเป็นเรื่องอะไรที่อยู่รอบตัวจริงๆนะคะก็นับว่าดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและก็ภูมิใจมากที่ได้มาดูแลกระทรวงนี้นะคะเพราะถือว่าการพัฒนาคนนะคะเป็นรากฐานสำคัญในการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจนะคะการเมืองของประเทศชาติในอนาคตต่อๆไปนะคะ
คุณแป้งเองมองงานด้านการเมืองหรือว่าได้ประสบการณ์อะไรบ้างคะ
ตั้งแต่เข้ามาเดือนครึ่งนี้ได้รับประสบการณ์มากมายนะคะ ได้ไปดูที่ต่างๆนะคะทั้งในกรุงเทพเองแล้วก็ต่างจังหวัดนะคะได้ไปดูเห็นดูเรื่องผู้หญิงนะคะที่ได้ไปอยู่อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งก็เรื่องผู้หญิงกับสถาบันครอบครัวนะคะไปผู้หญิงนี่ เราไปดูมาหลายด้านด้วยกันนะคะก็ไม่ว่าจะ ไปดูตามบ้านพักฉุกเฉินนะคะหรือสถานที่เรียกว่าสถานกึ่งวิถีที่ดูแลคนไร้ที่พึ่งต่างๆนะคะก็ได้เห็นถึงผู้หญิงที่อาจจะเรียกว่าถูกกระทำการรุนแรงมาก่อนนะคะหรือว่าถูกทอดทิ้งนะคะเด็กที่ถูกทอดทิ้งนะคะหลายอย่างนะคะโยงไปถึงเรื่องคนชราเองก็ได้เข้าไปดูแลอยู่ได้เข้าไปดูอยู่ด้วยนะคะก็เป็นประสบการณ์ที่เรียกว่า หาไม่ได้ในที่ผ่านมานะคะเรียกว่าก็ได้เดือนครึ่งที่ได้เห็นนี้ได้เห็นอะไรที่เราอยากจะทำอยากจะพัฒนาได้อีกเยอะ
ค่ะในช่วงเวลาที่คุณแป้งได้ทำงานด้านการเมืองอยากที่จะเข้าไปพัฒนาหรือว่าไปปรับเปลี่ยนอะไรให้ดีขึ้นบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็มีโครงการหลายอย่างนะคะที่ทำอยู่นะคะเช่นเกี่ยวกับคนพิการเองนะคะเราก็ทำกันตอนนี้กำลังเรียกว่าหาอาชีพให้คนพิการอยู่นะคะเนื่องจากว่าคนพิการจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้พิการทุกส่วนของร่างกายนะคะยังสามารถเข้ามาทำงานได้เหมือนคนปกตินะคะก็เลยรณรงค์ตอนนี้จะกำลังมีกิจการที่รณรงค์นะคะให้ หน่วยงานเอกชนนะคะแล้วก็ภาครัฐเนี่ยนะคะรับคนพิการเข้าทำงานนะคะอาจจะเป็นตำแหน่งโอเปอเรเตอร์นะคะหรือว่าพนักงานคอมพิวเตอร์นะคะพนักงานพิมพ์ดีดนะคะก็อันนี้ก็รณรงค์อยู่นะคะซึ่งก็ได้ทำร่วมกับทางกระทรวงอยู่นะคะ
ค่ะ
หรือไม่ก็ขณะนี้เราก็มีการรณรงค์สถานที่ที่ทำให้เอื้ออำนวยความสะดวกแก่คนพิการมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะมีป้ายคนพิการนะคะให้เห็นชัดมีทางลาดทางขึ้นของวีลแชร์นะคะหรือป้ายต่างๆที่อำนวยความสะดวกให้กับคนพิการมากขึ้นอันนี้เราก็ อยู่ในระหว่างการประกวดสถานที่นะคะก็เป็นอีกโครงการหนึ่งของทางกระทรวงที่ทำอยู่นะคะ
ค่ะได้นำเอาประสบการณ์อะไรในการทำธุรกิจที่ผ่านๆมามาปรับใช้กับงานด้านการเมืองด้วยไหมคะคุณแป้ง
ก็ธุรกิจที่ดิฉันเคยทำอยู่คือธุรกิจประกันภัยนะคะซึ่งก็นอกจากจะเป็นธุรกิจปกติแล้วนะคะก็ยังเป็นเกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือคนอยู่ด้วยนะคะเพราะเราทำประกันทั่วไปหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นการประกันไฟไหม้ผู้ที่ประสบอุทกภัยนะคะหรือว่าผู้ที่ประสบภัยทางรถยนต์นะคะก็ได้ช่วยเหลือนะคะก็ถือว่าเป็นการเรียกว่ามีความเชื่อมโยงมีความเกี่ยวข้องอยู่พอสมควรนะคะกับงานที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้ค่ะ
แต่ว่าก็ยังมีอยู่หนึ่งอย่างที่คุณแป้งยังทำอยู่คือตอนนี้เป็นประธานกิตติมศักดิ์ของบริษัท Hermes จำกัด
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณแป้งดูแลอะไรบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าของ Hermes เองเนี่ย ทางดิฉันแล้วก็ผู้ถือหุ้นนะคะก็เรา เริ่มทำกันมาปีนี้ก็ได้เข้าปีที่ 12 แล้วนะคะเราร่วมทุนกับทาง Hermes ฝรั่งเศสนะคะเป็นผู้นำเข้ารายเดียวของสินค้าผลิตภัณฑ์ Hermes นะคะปัจจุบันก็มีร้าน2ร้านอยู่ที่สยามพารากอนกับที่ Emporium นะคะก็ปัจจุบันดิฉันทำหน้าที่ประธานกิตติมศักดิ์นะคะคือดูแลทางด้านภาพลักษณ์ของสินค้านะคะดูแลเวลามีงานอีเวนต์ต่างๆนะคะหรือการโฆษณาประชาสัมพันธ์ต่างๆก็ดูแลส่วนนี้อยู่
ค่ะแล้วก็ด้วยภาวะวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้นะคะคุณแป้งคนอาจจะต้องลดค่าใช้จ่ายลงตัดในเรื่องของสินค้าฟุ่มเฟือยอะไรต่างๆแล้วอย่างนี้จะมีแนวทางปรับกลยุทธ์ในการที่จะสามารถทำธุรกิจต่อไปได้ยังไงคะ
ค่ะจริงๆต้องเรียนว่าธุรกิจ Hermes เนี่ยนะคะเราขายนัก ท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็คนไทยในประเทศนะคะก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะจริงๆสมัยก่อนนี่เราขายต่างชาติถึงประมาณเกือบ 70% นะคะแต่ว่ามาปีนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยค่อนข้างจะลดลงนิดนึงนะคะก็ค่อนข้างจะกระทบธุรกิจพวก สินค้านำเข้าเนี่ยกระทบแน่นอนนะคะก็ต้องรอให้ตอนนี้ซึ่งดิฉันก็ดีใจที่ว่าเรื่องการท่องเที่ยวได้ถูกนำเสนอขึ้นมาเป็นวาระแห่งชาตินะคะก็เชื่อว่าน่าจะช่วยธุรกิจตัวนี้มากขึ้นนะคะ
อืม
ส่วนคนไทยเองก็แน่นอนค่ะก็มีคนที่อาจจะลดกำลังการซื้อลงบ้างนะคะแต่ก็ยังมีอีกจำนวนหนึ่งนะคะที่ก็ยัง มีการจับจ่ายอยู่บ้างแต่ก็แน่นอนค่ะมีผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นขณะนี้
นอกเหนือจากงานด้านการเมืองนะคะแล้วก็การเป็นประธานกิตติมศักดิ์ของบริษัท Hermes เห็นสาวๆสวยๆแล้วก็ดูน่าจะบอบบางแบบนี้แต่ว่าคุณแป้งเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยด้วยไปเกี่ยวข้องได้ยังไงคะ
จริงๆต้องบอกว่าตำแหน่งผู้จัดการหญิงทีมชาติฟุตบอลหญิงเนี่ยนะคะก็เพิ่งได้รับแต่งตั้งมาประมาณเมื่อเดือนกว่าเช่นกันนะคะแรกเริ่มที่ดิฉันเข้าสู่วงการการกีฬาเนี่ยได้เข้าสู่วงการกีฬาคนพิการนะคะคือได้รับทาบทามให้เป็นผู้จัดการทีมกีฬาคนพิการเมื่อครั้งชุดเราเรียกว่าการแข่งเฟสปิกเกมครั้งที่ 9 ที่กรุงมาเลเซียนะคะนั้นเป็นครั้งแรกที่ก้าวเข้าสู่วงการกีฬานะคะแต่ว่าเป็นกีฬาคนพิการนะคะก็ไปแข่งที่โน่นก็เป็นอะไรที่ประสบการณ์ที่น่าประทับใจมากนะคะเราได้ที่2นะคะในการแข่งขันครั้งนั้นซึ่งก็น่าภาคภูมิใจเนื่องจากว่ามีผู้เข้าแข่งขันถึง43ประเทศด้วยกันเราแพ้ประเทศจีนซึ่งก็เรียกว่า จะแพ้มากก็ไม่ได้เพราะประเทศจีนนั้นนักกีฬาเขาเยอะมากจริงๆนะคะถ้าเทียบกับของเรานะคะแล้วก็ดิฉันก็หลังจากนั้นเมื่อปี
ค่ะ
2550 นะคะก็ได้รับการทาบทามให้เป็นผู้จัดการทีมชุดอาเซียนพาราเกมนะคะซึ่งแข่งขันที่โคราชนะคะซึ่งเราก็ได้เป็นเจ้าเหรียญทองก็นับเป็นความภาคภูมิใจอันนั้นก็คงเป็นที่มาของการได้รับเกียรติเชิญให้มาเป็นผู้จัดการทีมชาตินะคะฟุตบอลหญิงในครั้งนี้
ค่ะแล้วอย่างนี้คุณแป้งเองต้องลงไปดูแลเรื่องของการฝึกซ้อมหรือว่าตัวคุณแป้งเองต้องไปเล่นฟุตบอลอะไรด้วยไหมคะ
<laughs> เล่นฟุตบอลไม่เป็นนะคะได้แต่ดูนะคะคือชอบดูกีฬาฟุตบอลมานานแล้วนะคะ
ค่ะ
บอลหญิงในบ้านเราเนี่ยนับว่ามีศักยภาพที่จะพัฒนาสู่ความเป็นเลิศได้นะคะก็ได้ลงไปดูการฝึกซ้อมนะคะซึ่งขณะนี้เนี่ยกำลังเป็นการเรียกว่าเป็นการแข่งลีกอยู่หลังจากนี้ก็คงจะคัดตัวทีมชาติชุดใหญ่นะคะแล้วก็คงจะมีการเก็บตัวฝึกซ้อมนะคะเพราะว่าสิ่งที่ดิฉันจะได้ดูแลต่อไปก็คือการแข่งขันเอเชียนคัพในเดือนกรกฎาคมนี้ที่จะถึงแล้วก็การแข่งขันชุดสำคัญที่สุดก็คือชุดซีเกมส์ที่จะแข่งที่ประเทศลาวนะคะในเดือนธันวาคมซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราเป็นอดีตแชมป์อยู่ก็ต้องไปรักษาแชมป์ให้ได้นะคะ
อืม ค่ะแล้วมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
ก็ตอนนี้ก็กำลังดูตัวนักกีฬาอยู่นะคะแล้วก็คาดว่าคราวนี้เนี่ยทางสมาคมฟุตบอลไทยเองเนี่ยก็มีความคาดหวังสูงนะคะ คงอาจจะมีการใช้โค้ชจากต่างชาตินะคะซึ่งคาดว่าจะเป็นโค้ชจากประเทศบราซิลนะคะซึ่งมีความเชี่ยวชาญทางด้านฟุตบอลนะคะผสมผสานกับการเชิญผู้มีความรู้ทางด้านกีฬาฟุตบอลไทยนะคะมาช่วยดูแลทีมชาติชุดนี้นะคะก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะคะเพราะว่าเป็นการป้องกันแชมป์
ค่ะ นอกเหนือจากภารกิจงานด้านการเมืองนะคะแล้วก็ธุรกิจที่ดูแลอยู่บ้างตอนนี้ในส่วนของวันหยุดสุดสัปดาห์ใช้เวลาอยู่กับน้องปรางลูกสาวคนสวยของคุณแป้งยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วน้องปรางเขาเป็นเด็กที่ชอบเล่นกีฬานะคะตอนนี้เนี่ยกีฬาที่เล่นอยู่ก็มี2อย่างคือกอล์ฟกับเทนนิสแต่ดิฉันเองเป็นคนที่เล่นกีฬาไม่เก่ง <laughs> ไม่ได้มีความสามารถพิเศษทางด้านกีฬานะคะแต่ก็มีการไปดูเขาตีเทนนิสนะคะทุกวันอาทิตย์นะคะแล้วก็อาจจะลงเล่นบ้างแต่เขาเล่นเก่งกว่าดิฉันแล้วเดี๋ยวนี้นะคะ
ค่ะ
ส่วนกอล์ฟนั่นเขาก็ตีทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะแต่ก็ยังไม่ถึงกับเก่งนะคะเพิ่งฝึกมาได้ประมาณ6เดือน
อืม ค่ะตอนนี้น้องปรางเรียนอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ เรียนอยู่ที่โรงเรียนสาธิตปทุมวันค่ะ
ก็โรงเรียนเดียวกับที่คุณแป้งจบการศึกษามาเหมือนกัน
ใช่ค่ะค่ะ เพิ่งเข้าปีนี้ค่ะเพิ่งอยู่ชั้นม.1
ค่ะแล้วก็ในการที่จะดูแลค่ะมีวิธีการที่จะดูแลน้องปรางยังไงคะ
ก็จริงๆแล้วต้องเรียกว่าเราเลี้ยงอย่างธรรมชาตินะคะไม่ได้ตามใจจนเกินไปเนื่องจากว่าเป็นลูกคนเดียวนะคะก็ใช้ทุกอย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็ดิฉันโชคดีที่มีคุณแม่ของดิฉันเองช่วยดูแลอีกคนหนึ่งนะคะรวมทั้งคุณย่าของน้องปรางก็ช่วยดูแลน้องปรางด้วยนะคะก็เรียกว่า เป็นระบบครอบครัวขยายนะคะคือดูแลกันมี
อืม
คุณย่าคุณยายคุณตานะคะแล้วก็มีตัวดิฉันเองนะคะตัวคุณพ่อของน้องปรางเองก็ดูแลนะคะ ก็เป็นความอบอุ่นนะคะมีคนช่วยดูแลกันหลายคน
ค่ะ วางอนาคตไว้ไหมคะว่าอยากจะให้น้องปรางเป็นนักธุรกิจหรือว่าเข้ามาในแวดวงการเมืองเหมือนกับที่คุณแป้งทำอยู่ตอนนี้
อันนี้แล้วแต่เขาเลยค่ะต้องบอกว่าอนาคตเป็นเรื่องที่เราวาดหวังไม่ได้นะคะก็ต้องแล้วแต่เขาที่จะตัดสินใจเองค่ะ
อืมค่ะตอนนี้มีงานอะไรที่คุณแป้งยังอยากที่จะทำในอนาคตต่อไปไหมคะ
ค่ะก็จริงๆแล้วตอนนี้เนื่องจากว่า จับงานด้านคนพิการมาหลายปีแล้วนะคะก็มีความรู้สึกที่ว่าเป็นหนึ่งเดียวกับเขาอยากจะช่วยเหลือทางด้านคนพิการนะคะก็ในอนาคตเองเนี่ยอยากจะตั้ง มูลนิธิอันนี้เรียนคุณทิพย์ไว้เป็นครั้งแรกเลยมูลนิธิที่ ทำงานที่ช่วยเหลือทางด้านคนพิการโดยเฉพาะนะคะก็เป็นความใฝ่ฝันนะคะตรงนี้
ก็อาจจะได้มี